Blower ไร้สายของ Keyang ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมใช้งานบ่อยแล้วก็ใช้งานเยอะมากนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน เวลาใช้งานไปนานๆปรากฏว่าแปรงถ่านหมดนะครับ เปิดไม่ติดนะ อันนี้ผมก็ทำการแกะในส่วนของมอเตอร์ออกมานะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปรงถ่านสำหรับมอเตอร์ตัวนี้จะเป็น เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของแปรงถ่านที่ผมอถอดออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของถ่านเนี่ยหมดไปเลยนะครับ แล้วก็สปริงที่จับถ่านอยู่ก็ขาดไปเช่นกันนะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องหาเทียบอะไหล่มาใส่แทนนะครับ โดยที่ผมก็ไปได้เป็นตัวนี้มา มันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเหมือนเหมือนกันนะตัวนี้ผมสั่งมาตัวหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น อ่าเนี่ยครับ ลองเทียบดูตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ เวลาเราจะสั่งซื้อนะ เราก็วัดขนาดของเราแล้วก็เทียบกับขนาดของที่ร้านค้าเขาแสดงให้นะครับ เวลาเปลี่ยนมันจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาด commutator ด้านในนะครับ แล้วก็จะประกอบกลับคืน หลังจากที่ประกอบเข้าไปเรียบร้อย ผมก็ใช้เป็นไขควงแบนนะครับ ในการตอกอขอบด้านข้างเพื่อจะยึดในส่วนของฝาหลังเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ ก็ตอกอยู่หลายจุดเหมือนกัน มันจะได้แน่นๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ผมจะเอาออกเนี่ย ผมก็ต้องตอกออกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือตอกในส่วนที่เขาตอกพับไว้เนี่ยออก อ่ะมาดูลักษณะนะครับ ตอกมาก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ เพราะของเดิมเขาก็ตอกอในจุดอื่นๆ ผมก็ทำการตอกออกมันก็อาจจะเละบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำการประกอบกับคืนนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ใช้งานได้ดีตามปกติเลยนะครับ ในงบประมาณที่ต้องบอกว่าถูกมากจริงๆ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ดังนั้นสิ่งไหนที่เราสามารถซ่อมเองได้ก็จัดการเองได้เลยนะครับ ท่านไหนที่เจอปัญหานี้อยู่มอเตอร์ เจ็ดเจ็ดห้า แปรงถ่านหมดก็ซื้อไปเปลี่ยนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description สำหรับแปรงถ่านตัวนี้ หวังว่าน่าเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้